สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เนาะ วันนี้จะพาท่านไปเก็บไอ้นั่นค่ะเก็บ ลูกพรุนค่ะ มันสุกแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะที่ต้นมันเนาะนี่มีกระป๋องด้วย ว่าจะเอาไปไอ้นั่นค่ะเอาไปกวนเหมือน เอาไปกวนและตากแห้งเหมือนกับไอ้มะม่วงบ้านเฮานะคะเดี๋ยวเราตามไปเบิ่งเนาะค่ะ อุ้ยแสงจ้ามากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นมันอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ อยู่สวนนะคะอยู่สวน มัน สุกละค่ะไอ้นี่เป็นลูกพลัมชนิดหนึ่งเนาะ โอ้ยเห็นบ่เนาะ เนี่ยค่ะมันสุกแล้วเนาะ เขาก็จะเก็บไปกวนค่ะเบิ้งงานี่ค่ะมันหักลงมา มันหักลงมาค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นบ่ค่อยหลายดอกค่ะปีนี้มีต้นนี่แหละเป็นดกที่สุดละ เบิ่งลูกมันใกล้ๆเนาะค่ะ นี่ลูกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเก็บไปคั่นเอาแต่น้ำมันเนาะค่ะคั่นเอาแต่น้ำมันแล้วก็เนื้อเปลือกมันนี่บ่เอาค่ะเปลือกดำๆมันนี่ คั่นแล้วก็กวนค่ะกวนให้มันจนเคี่ยวให้มันเหลือแต่เนื้อเนาะ เหมือน ทำเหมือนในนั้นค่ะทำเหมือนไอ้ มะม่วงกวนเป็นแผ่นๆนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็จะเอาไปอบเนาะเอาไปอบให้มันแห้งลงไปเลยค่ะแล้วก็ได้ที่แล้วก็ เอามาม้วนเนาะม้วนเป็นแผ่นๆเหมือนบ้านเรา แล้วก็ใส่ขวดโหลไว้นะคะไว้กินอะไรเงี้ยหรือว่าเอากลับบ้านเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องเนาะเวลากลับบ้านที จะเก็บเนาะคะ มันอยากเหี่ยวเหรอตัวนี่ เก็บตรงนี้ก่อนละกัน เนี่ยค่ะ แบบนี้เนาะคะ สุกเต็มที่แล้วนะเนี่ยค่ะสุกเต็มที่แล้ว เราก็นั่งเก็บเอากับพื้นเลยเนาะ ถ้าปีไหนมันเป็นเยอะเขาไอ้นั่นค่ะจะเก็บไปให้แม่ย่าเนาะแกก็ลงมาเก็บเองด้วยแหละวะ เก็บมาแล้วเก็บเขาจะเก็บโอ้ยหลายเป็นหลายพันลิตรเลยค่ะเวลาเขาเอาไปดองนะคะ ไปทิ้งไว้ให้มันเน่าแล้วก็ทำเหล้าขาวอะค่ะเหล้าขาว80ดีกรีเนาะของที่นี่ เป็นเหล้าพื้นเมือง เขาเรียกว่าปาลิงก้าค่ะปาลิงก้าของที่นี่ แต่ปีนี้มันไม่เยอะเนาะมันได้ไม่เยอะแกก็ไม่มาเก็บ เราก็จะเอาเก็บไปทำแยมทำอะไรก็ได้นะคะแต่นี่เราจะเก็บไปกวนเหมือนบ้านเราเนาะ ทำแยมมันไม่มีที่เก็บเนาะมันเยอะเกินไว้ในตู้เย็นมันก็เยอะเกิน เราก็จะเก็บไปกวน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  เวลาเอากลับบ้านก็ไปฝากคนที่บ้านเนาะ เคยเอาไปฝากน้องที่บ้านนะคะ เขาก็บอกว่าเอ้ยคือแสบตัวละย่ายวะสะเพิ่นว่าน้อง แสบคือบักม่วงบ้านเฮาล่ะเพราะนะมันจะออกหวานๆนะคะไม่ต้องใส่น้ำตาลเนาะ เวลามันสุกลูกพรุนเนี่ยมันจะหวานมากเลยค่ะ แล้วก็เวลาเรากวนเราก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเนาะ ว่าวทั้งไทยทั้งลาวผสมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บได้เยอะๆและเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวท้ายมุมนี้ให้เบิ้งละกันนะคะมันจึงเห็นว่างามันแบบ กิ่งของมันนะคะหักหนุ่มลงมาตรงทางนะคะตรงทางไอ้รถเลย เขาก็จะบีบเบิ้งนะคะว่าแบบลูกใดมันสุกเนาะ ลูกใดมันสุกแบบเนี้ยค่ะแบบนิ่มๆแล้วเนี่ย เขาก็จะเก็บเอาค่ะ ถ้าลูกใดที่แบบมันยังแข็งๆอยู่เขาก็เอาไปกวนบ่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ใช้การบีบเอาเนาะเช็คเอาว่ามันเป็นยังไงบ้าง เวลาเพิ่นเอาไปมาร์กเป็นเหล้านะคะเพิ่นทิมไว้เพิ่นสิเอาแบบถังใหญ่ๆอะค่ะเป็นร้อยๆลิตรเลยเนาะเป็นใหญ่ ถังใหญ่ๆเลยแล้วก็เอาเนี่ยค่ะ เอาพวกพรุนสุกแบบนี้ละค่ะ แต่ว่าไม่เอาลูกเน่าเนาะเอาแต่พรุนสุกๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เก็บใส่ทิ้งใส่ถังไว้แล้วก็ปล่อยให้มันเน่านะคะ ปล่อยให้มันเน่าจนขึ้นฟองแล้วก็เอาไปต้ม คือเน่าจนแบบเม็ดข้างในมันหลุดออกมาเองเลยค่ะแล้วก็ไปต้มเนาะ ต้มแล้วก็สกัดเอาเหมือนสกัดเหล้าอะค่ะสกัดเหล้าบ้านเราอะแหละ แล้วก็เอาไปขายเขาขาย ลิตรหนึ่งน่าจะประมาณ 360 ถึง 380 บาทไทยต่อ1ลิตรนะคะ ถ้าเป็นเหล้าของที่นี่ ถ้าเปรียบเทียบก็จะเป็นเหล้าขาวบ้านเราเนาะแต่ว่ามันแรงกว่าแล้วก็ อร่อยกว่าเหล้าขาวนะคะเพราะว่าลองกินดูแล้วอร่อยกว่า แล้วก็เมาเร็วด้วยเขากินแบบเพียวๆนะคะก็กินเพียวๆเหมือนเหล้าขาวบ้านเราเงี้ยค่ะ ยกซดเลยอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราเก็บเพิ่มไป เรื่อยๆเนาะ บางส่วนเขามีเยอะเขาก็ขายเป็นนั่นเลยนะคะ ขายคาต้นเลยนะคะแล้วก็ให้คนที่ซื้อนะมาเก็บเอาเนาะ ให้คนที่ซื้อมาเก็บเอา แล้วก็ เขาก็เอาไอ้นั่นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ บ้านเฮาสิเอิ้นด่างเขียวนะคะภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นอีหยัง ลืมภาษาไปเบิดละ เอนะคะไอ้ ด่างเขียวนะคะ มาปูใต้ต้นไม้เลยเนาะแล้วก็ขึ้นเขย่า ต้นมันบางต้นมันบางสวนเขาแบบต้นไม่ใหญ่มากเนาะต้นไม่สูงมาก ขึ้นเขย่าแล้วก็ให้มันร่วงลงตรงนี้นั่นนะ ผ้าสีเขียวๆนะ แล้วก็เก็บเอา ไปทำเหล้าเนาะ ก็ดีนะคะแบบนั้นไม่ต้องแบบลำบากเก็บให้คนที่เขาซื้อมาเก็บเองเลย เนี่ยค่ะ จะมีอยู่2,000เนาะพันที่ร่อนจากเม็ดก็จะเป็นนี้แต่ว่าตัว ต้นที่เราลงไปเก็บข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยที่มันเอ็นที่ว่ามันหักอ่ะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบไม่ร่อนจากเม็ดเนาะมี2แบบแต่แบบนี้จะ เอาไปทำแบบ เชื่อมนะคะจะอร่อยเพราะว่าเราแกะเม็ดมันออกได้แต่ว่าตัวนี้ทำเป็นกวนหรือว่าทำเป็นแจมอร่อยค่ะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้เนาะเห็นชัดเนาะ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเอามาเผื่อกันดูนะคะ เสร็จละค่ะ ได้มาแค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะหาเก็บแถวๆนี้นะคะที่มันร่วงเนาะ ที่ต้นนู่นค่ะแถวนั้นนะคะ ที่มันหล่นลงตามหญ้าเนาะเดี๋ยวเราก็จะเก็บมารวมๆกัน นี่ต้นที่เราไปเก็บได้กระป๋องหนึ่งเนี่ยค่ะ มันมีทั้งไอ้ แห้งๆด้วยแล้วก็ทั้งแบบ ยังว่าสุกเลยแห้งไปเลยนะคะตอนช่วงฝนบ่มี เราก็จะเอาไปกวนเนาะเดี๋ยวได้ผลยังไงเราจะลงให้ดูอีกครั้งนะคะ โอเควันนี้ลาไปแล้วนะคะกับลูกพรุนเนาะ โอเคสวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยเนาะ เดี๋ยวจะได้มีกำลังใจในการ หาคลิปใหม่ๆมาลงให้ดูนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคน